กลับมาอยู่กันที่บันเทิงเช้านี้ในรายการบ้านพระรามสี่กันนะคะ
ครับ
ข่าวแรกในวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับการเปิดตัว
ใช่
ไอโฟน เจ็ด แล้วก็ ไอโฟน เจ็ด Plus ซึ่งวันนี้เรามีพี่สาวของเราโอ้โห
ครับ อืม
เจ้าหญิงไอทีส่งตรงไปอยู่ที่นั่นกันเลย
ซึ่งหลาย ๆ คนนะคาดการเอาไว้ต่าง ๆ นานา เช่น ไอโฟน เจ็ด เนี่ยครับ รุ่นล่าสุด
ข่าวลือที่ว่าไง
นะฮะเขาบอกว่าจะไม่มีช่องเสียบหูฟังแล้วหูฟังจะเป็นแบบบลูทูธคนก็สงสัยกันว่า
เออ อ่าฮะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้จะทำยังไง รวมถึง
ค่ะ
สเปคจะเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่า ชิป เอ สิบ มาไหมอ่ะ
There's a second new
อืม
ทั้งหมดนี้ไปตาม
black.
คุณซีฉัตรปวีณ์ Exclusive สุด
We call it simply black.
ๆนำมาฝากแฟน
สุดๆเลย
ๆบ้านพระรามสี่ เชิญชม ครับ
ค่ะ
It is bead blasted aluminum.
มา
จ้าเอ และนี่คือ iPhone เจ็ด Plus ค่ะ ต้องขอบอกหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังอยากรู้ว่า iPhone เจ็ด นั้นน่าสนใจยังไงสิขอมาถึงแล้วแบบเปิดมาตัวท็อปเลยละกัน เพราะว่าออกมา สอง รุ่นก็คือ เจ็ด กับ เจ็ด Plus ซึ่งความแตกต่างกันสำหรับตัวท็อปก็คืออย่างที่ข่าวลือเห็นภาพกันมาว่ามันมีเลนส์คู่หรือว่า dual lens นะคะ dual lens ตัวนี้ก็เลนส์ตัวหนึ่งเขาบอกว่าแนว tele มุมกว้าง อีกตัวหนึ่งก็คือแบบเป็นมุมแคบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถ่ายรูปของเขาเนี่ยนะคะ พอสิกดไปที่กล้องปรึ๊บเนี่ยคุณจะเห็น หนึ่ง เอ็กซ์ ตรงนี้
Something simple. Yeah, you notice that you can see the detail on the the, uh, the bit of the earbuds there. And then if you zoom in, you do lose a little bit of the detail, right? It softens up a bit.
จะซูมปรึ๊บอ๋อซูมได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นความเก๋อย่างหนึ่งของการถ่ายภาพ น่าหมั่นไส้จริงเชียว แน่ ฮ่าฮ่าสวย ดูดี อะไรกันนี่ ส่วนกล้องหน้านะคะ คือกล้องหลังเมื่อสักครู่นี้ก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าเนี่ยมาที่ เจ็ด ล้านพิกเซลจากรุ่นเดิมเนี่ย กล้องหน้าเขาประมาณ ห้า ล้านใช่ป่ะ พอ เจ็ด ล้านปั๊บเนี่ย การถ่ายเซลฟี่ก็ดูสวยตระการตาอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะคะ โอเค กล้องหน้าก็เสียให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะใกล้เคียงกันค่ะสำหรับ เจ็ด กับ เจ็ด plus นะคะ แต่ว่ากล้องหลังเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณถ่ายแชะไปแล้วเนี่ย ระหว่างการถ่ายสามารถสามารถซูม หนึ่ง เท่า สอง เท่า ถ่ายเสร็จแล้วในรูปสามารถซูมวืบได้ถึง สิบ เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ฟีเจอร์ที่ สอง ที่แตกต่างไปใน iPhone เจ็ด นะคะก็คือปุ่มครับดูปุ่มกันปุ่ม home นี้เขามีใส่ haptic คือกดแล้วมันอืดนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ได้กดแล้วจมนะคะ ใครที่ชอบใช้ตุ่มตรงนี้เลิกใช้ได้แล้ว เพราะว่าการทำปุ่มแบบนี้ของเขาเนี่ยมีสิ่งที่ตอบโจทย์อย่างหนึ่งรวบตึงโดยกันก็คือก็คือว่ามันเนี่ยเรียกว่าอะไรกันน้ำกันน้ำไม่ใช่แบบเอาลงไปว่ายน้ำแบบ Apple Watch ตัวซีรีส์สองนะไม่ใช่นะ ตัวนี้กันน้ำคือตกลงไปในอ่างอาบน้ำตุ๋มเอาขึ้นมาภายใน สามสิบ นาที ใครจะแบบตกนานขนาดนั้น หยิบขึ้นมาปุ๊บไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ห้ามเอาลงไปถ่ายใต้น้ำไม่ใช่ทรงประมาณนั้น แล้วก็เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปุ่ม home อ่า เห็นป่ะไม่มีความจมเลย แต่ว่าซีรู้สึกได้ว่าซีกด เพราะว่ามันมีแบบ haptic มันจะสั่นแบบตืดเบาๆสักนิดหนึ่งนะคะ ในจุดจุดนี้ก็ค่อนข้างดีงามค่ะ จุดต่อไปค่ะที่เห็นได้ชัดมากเลยว่าเอาออกไปทำไม เดี๋ยวจะตอบคำถามให้ดู เน่เน่เน่ตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันเหลือแต่พอร์ต Lightning แล้วหนึ่งนะ การดีไซน์แบบนี้เนี่ยทำให้ตัวเครื่องสามารถใส่ฟังก์ชันอะไรลงไปได้อีกหลาย ๆ อย่าง เขาก็เลยตัดสินใจในการยกช่องเสียบหูฟังออก อย่าเพิ่งเสียใจเขาแถมอะแดปเตอร์มาให้ฟรีในกล่องด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากทิ้งบรรยากาศเก่าๆ ในการมีช่องเสียบหูฟัง คุณก็จะมีอะแดปเตอร์ฟรีในกล่อง iPhone เจ็ด แล้วก็ เจ็ด Plus แต่ตัวพอร์ต Lightning นี้สำหรับการเสียบหูฟังจะทำให้อรรถรสในการฟังเพลงนั้นมีมากยิ่งขึ้น และก็ตอนนี้มีหลากหลายยี่ห้อที่ค่อยๆ เริ่มต้นในการทำนะคะซียังไม่ได้ทดลองแบบเสียบแล้วฟังดู แต่ว่าเท่าที่รู้ก็มีความเสียใจเล็กน้อยเหมือนกันที่ช่องเสียบหูฟังหายไป เดี๋ยวความคุ้นเคยเก่าๆ มันอาจจะหายไป ถ้าเกิดเราค่อยๆเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่นะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือลำโพงตรงนี้เป็นลำโพงสเตอริโอค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงค่อนข้างกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะคะซีจะเปิดให้ได้ฟังใน wireless ซีละกันเสียงมันจะแบบมีมิติแล้วได้อรรถรสมากกว่านะคะ โอเค นี่ก็คือแบบคร่าวๆที่ได้เห็นนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันมีในส่วนของซอฟต์แวร์ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ซีอยากจะขอรีวิวข้างหลังเพราะตอนนี้คนกำลังมารุมกันเต็มไปหมดแล้วรู้สึกกดดันมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีอะไรอีกนะที่ยังไม่ได้พูด อ๋อ แฟลชเห็นได้ว่าแฟลชตัวนี้น่าสนใจมากค่ะซีขออนุญาตเปิดแฟลชแล้วก็ถ่ายให้ดูนิดนึงและก็เวอร์ชันปิดแฟลชอันนี้คือไม่มีแฟลชอันนี้คือมีแฟลชหน้ามันนะ โอเคค่ะ เบื้องต้นแล้วการใช้งานตัว iPhone ซีเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ตัดสินใจอยากจะซื้อนะคะ ตอนนี้ก็มีสเปคที่อัปเกรดมากขึ้นในเรื่องของการถ่ายภาพแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่ สาม รุ่นนะคะ ได้แก่ สามสิบสองกิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ปาเข้าไปเลย สองร้อยห้าสิบหกกิกนะคะ จัดกันไปเต็ม ๆ เลย เพราะว่าเริ่มถ่ายชัดขึ้น คนเริ่มสนุกกับการถ่ายภาพมากขึ้นก็ต้องประมาณนั้น ส่วนสีที่ซีเดาเลยค่ะว่าคนน่าจะซื้อเยอะมากขึ้นก็คือสีนี้ สีแบบ piano black แต่คนไทยส่วนใหญ่เวลาซื้อเสร็จแล้วชอบแบบมันจะมีแบบว่ารอยนิ้วมือไหม ยังไงคุณก็ติดฟิล์มหรือใส่เคสป่ะเพราะฉะนั้นมันก็แบบไม่เห็นต้อง worry ป่ะว่าลายนิ้วมือมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ส่วนตัวซีชอบมากเลย เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้ซีนึกถึงแบบ iPhone รุ่นแรกๆอ่ะนึกออกว่าที่แบบมันเริ่มมีแบบสีเงาๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกสีนี้ว่า Jet Black แต่ซีขอเรียกว่า เจ็ด Black เข้าใจว่าคุณจะได้จำได้ เจ็ด เจ็ด เหมือน jet อะภาษาอังกฤษ jet มันคือแบบจรวด อาจจะตัวถังแลดูเงาๆเหมือนจรวดก็เลยเรียก Jet Black แต่ว่าคนไทยจำไม่ได้แล้วค่ะจำว่า เจ็ด แล้วก็ Black มันใหม่ ถ้าเกิดด้านๆก็ black เฉยๆนะคะ ก็นอกจากนั้นสีอื่นๆที่ยังไม่ได้จับต้องมากนัก ก็เป็นสีที่มันมีอยู่แล้วใน iPhone รุ่นเก่าๆ เพราะฉะนั้นไม่จับนะจ๊ะ ตามนี้ค่ะประมาณนี้
โดยรวมแล้วสำหรับซีนะคะ สีดำด้านก็ดูสวยดีค่ะ แต่ว่าสีที่ดูพิเศษหน่อยก็คือสี Jet Black หรือว่าสีเงาเงานั่นเองนะคะ หน้าตาของ Retina Display ค่ะ ก็ดูมีความคมความชัดมากขึ้นค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าซีจับแค่ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนี้ก็คงจะไม่ได้สามารถรีวิวได้ละเอียดขอเรียกว่าเป็นการ preview ก่อนแล้วกันเนาะเขาค่อนข้าง present เรื่องความ ลึกตื้นหรือว่า depth นะคะของภาพที่ได้จาก iPhone เจ็ด Plus ค่อนข้างมากก็ว่าง่ายๆว่า เจ็ด Plus เนี่ยก็เป็นรุ่นท็อปหรือว่าเรือธงมากที่สุดของ iPhone แล้วแหละ รีวิวดูก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวจัดลึกให้ดูนะคะ เพราะว่าถ่ายตอนเปิดตัวแสงมันก็ค่อนข้างจำกัดอยู่แค่นั้นแหละค่ะ อื่นๆเดี๋ยวมาคลิปต่อไปค่ะ ตัวแรกก็คือ AirPods ค่ะ ตัวนี้คล้ายๆกับหูฟัง Bluetooth และตัวที่ สอง ก็คือ Apple Watch ซึ่งออกมาหลายรุ่นด้วยกันตัวนี้คือ Nike Plus ค่ะ
นั่นคือตัว
โอ้โห
หูฟัง
ค่ะ
ผมทำหายแน่นอนเชื่อผมไหม
เออมันอยู่อยู่ลักษณะเก็บดีๆนะคะ แพงนะคะอย่างนั้น
ประเด็นก็คือสายมันหายแล้วมันมีก้านทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิน่าจะแบบ
แล้ว อยากรู้วิธีการชาร์จไหม
นั่นน่ะสิคะ
เขาบอกว่าพอเปิดกล่องออกมาปั๊บเนี่ยมันจะซิงก์กับตัวมือถือเราทันที
ค่ะ หมายถึงว่าชาร์จไปด้วยอัตโนมัติเลย
ไม่ไม่ชาร์จเนี่ยต้องมาเสียบแต่แต่ว่าต้องชาร์จด้วยการวางไงอ่า
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อวางไว้ที่ไอตัวแท่นอืมอืม
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวให้คุณซีฉัตรปวีเขารีวิวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
หูฟังไม่มีสายแล้ว
อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้าใครยังใช้รุ่นเดิมอยู่เขาก็จะมีตัวแถมให้
ค่ะ ใช
อ่านะฮะในส่วน
่
Apple Watch ก็ออกมาเป็นซีรีส์ที่สอง
สวยงามนะหน้าตา
กันน้ำแล้วก็มี จี พี เอส ด้วย
ค่ะ
นะทั้งหมดนี้เดี๋ยวไปตามได้ที่น้องซีนะครับที่
ใช่แล้วใน YouTube ฉัตรปวีนั่นเองนะคะ
อ่าหรือไปตามง่ายๆกันก่อนที่
อืม
ไอ จี ก็ได้ Ceemeagain นะครับใช้ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
C นะนะครับอ่ะ
ขอบคุณพี่ซีด้วยนะคะส่งตรงกันมาเลยนี่เลยใช่ไหม
iPhone เจ็ด นี่ไงเนี่ย คือต้องเสียบไว้ในกล่องมันจะชาร์จ
เออเออเออแต่ว่าไม่มีสายนะ เป็นแค่ก้านอย่างเดียว
อ่า ใช่
เออ
ประเด็นก็คือ
ดีไซน์แปลกดีนะมันไม่ก้านเออ
หยิบก้านใส่หูเออ
ที่มันตรง
เมืองไทยจะมาเมื่อไหร่ติดตามครับแต่ว่าที่เมืองนอกเขาบอกมาแล้วนะครับว่า
อ๋อ อืม
กันยานี้คุณจะได้จับจองเป็นเจ้าของแน่นอนครับนะฮะในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการก่อน
ใช่ค่ะ
ก็คือ iOS สิบ เนี่ยจะมา สิบสาม กันยายนนะครับ
อืม
ส่วนเปิดสั่งจอง เก้า กันยา ยี่สิบแปด ประเทศแต่เช่นเคยฮะ
ค่ะ อืม
ไม่มีในไทยครับผมรอก่อนรอก่อน
ใช่ค่ะก็รอไปก่อนนะคะราคาอย่างรุ่น
รอก่อน
iPhone เจ็ด นะคะ ถ้ารุ่นสองร้อยห้าสิบหก
อืม
จิกเนี่ยอยู่ที่ราวๆ
อ่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
อือหื
แต่ถ้าขนาดหน้าจอใหญ่ว่า
อ
iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็คือจะอยู่ทะลุไปถึง
ครับ
สามหมื่นส สาม
โอ้โห
โดยประมาณนะคะ
ครับก็คาดว่านะครับ
อืม
Apple Watch Series two will be
ก็จะมาถึงเราก็น่า จะ
ก็
priced
เป็น
รอสักนิดนึง
at
สักพฤศจิอะ
อืมอืม
ตุลาพฤศจินะครับ
sixty-nine.
ค่ะ
อ่ะนะเดี๋ยวก็ หวังว่าจะมีค่ายมือถือทำแคมเปญอะไรดีๆ
ดีงามนะคะ ใช่แล้วค่ะก็รอรุ้นติดตามกันต่อนะคะอืม
นะ อ้าวล่ะอ้าว Apple ผ่านไป iPhone เจ็ด แล้วจริงๆตัวเองคาดหวังนะว่าจะมีแบบพวก
ว่า
iPad Pro ซีรีส์ใหม่ออกมาไม่มาแฮะ
อ๋อที่จะเปิดด้วยอืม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 อาจจะต้องรอต่อไปนะ
อ่ะ ไว้ก่อน